ผมนายเงินเอกลาภนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะตุมนะครับ
สวัสดีครับ
ปีนี้วัดเทพชัยมงคลของเรานะครับหรือว่า วัดผีเรือล่มนะครับได้ ทำบุญกฐินสามัคคีนะครับเพื่อที่จะ สมทบทุนสร้าง พระเจดีย์นะครับซึ่ง วัดเทพชัยมงคลของเรานะครับได้ก่อสร้างพระเจดีย์นะครับเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับตั้งแต่ ปีหกสองนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับอาเสร็จไปแล้วประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเหลืออยู่ ชั้นล่างนะครับที่หลายๆท่านได้มองเห็นนะครับ ว่าเราจะต้อง ช่วยกันนะครับสมทบทุนสร้างให้แล้วเสร็จนะครับเพื่อเป็นที่ ประดิษฐ์พระบรมสารีริกธาตุนะครับเพื่อจะได้ ให้พี่น้อง ผู้มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลได้มาเคารพนับถือและก็สักการะนะครับในส่วนตรงนี้นะครับผมเองจึงขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้ใจบุญทุกท่านนะครับได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันนะครับ ร่วมทำบุญกฐินสามัคคีนะครับในปีนี้นะครับเพื่อหางบประมาณมาสร้างพระเจดีย์ให้แล้วเสร็จนะครับซึ่งการทำบุญกฐินนั้นถือว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ นอกจากได้บุญที่ยิ่งใหญ่จากการทำบุญกฐินแล้วนะครับเรายังได้ หาทุนหางบประมาณมาสร้างพระมหาเจดีย์นะครับเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้ผมเองก็ขอบอกบุญไปยังท่านเจ้าภาพที่เคยได้มาร่วมสร้างพระมหาเจดีย์นะครับที่ยังไม่แล้วเสร็จก็ขอแรงบุญแรงกุศลนะครับมาร่วมกันสร้างนะครับเพื่อให้แล้วเสร็จนะครับในปีนี้ปีถึงปีหกแปดนะครับซึ่งผมเองนะครับได้ตั้งใจและก็ได้ร่วมกับพ่อแม่พี่น้องในชุมชนนะครับเพื่อที่จะมาช่วยกันสร้างพระมหาเจดีย์ให้แล้วเสร็จเพราะฉะนั้นในปีนี้จึงขอมาบอกบุญกับท่านผู้ใจบุญที่ได้เคยร่วมสร้างพระมหาเจดีย์ด้วยกันมาร่วมสร้างให้แล้วเสร็จนะครับก็ขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ตอนนี้ยังขาดเหลืออะไรบ้างครับ ปัจจัย
ที่ยังขาดก็คือทุนนะครับที่จะสร้างให้แล้วเสร็จโดยเฉพาะชั้นล่างนะครับที่ทุกท่านได้มองเห็นอยู่นี้นะครับเพราะว่าต้องใช้งบประมาณอีก เยอะพอสมควรนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเนาะ
ก็
ค่ะไปดู
เชิญทุกท่านเข้าไปชมด้านในนะครับว่ายังขาดอะไรอยู่บ้างครับ
ครับขาดเหลืออะไรบ้างครับ
ค่ะ
ท่านนายกนะคะ ก็กำลังจะพา
นี่ก็สร้างตั้งแต่
ชม พระเจดีย์
อ่าวัดเรือล่มใหม่ๆเนาะที่มีเรือนะคะ
นะคะ ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ
ก็หลายปีมาแล้วนะพี่เนาะ สามสี่ปีมาแล้วนะคะได้ร่วมสร้างนะคะแต่ก็ยังไม่แล้วเสร็จ
ครับ อันนี้คือด้านในนะครับที่ เข้ามาแล้วก็ให้ทุกท่านนะครับที่ได้ ดูคลิปคลิปนี้นะครับว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้อง ช่วยกันนะครับสร้างให้เสร็จนะครับเพื่อ เป็นที่ สักการะบูชานะครับโดยเฉพาะ พระบรมสารีริกธาตุนะครับที่ได้อัญเชิญประดิษฐานไว้ในชั้นสองนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่พุทธศาสนิกชนนะครับได้เข้ามาทำพิธีนะครับหลังจาก ได้ขึ้นไปเคารพสักการะพระบรมสารีริกธาตุครับผม
อยู่ด้านบนเนาะค่ะ อันนี้ด้านล่างนะคะชั้น
ก็คือด้านล่างนะคะยังไม่แล้วเสร็จนะคะ
ครับ
ก็ยังสวยอยู่นะครับตอนนี้ก็ถ้าทำเสร็จน่าจะสวยอยู่ครับ
ก็
สวยครับ
ก็ฝากผู้ใจบุญทุกๆท่านนะคะไหนๆเราก็ช่วยกันร่วมสร้างแล้วนะคะก็อยากจะ มาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อให้เสร็จแล้วก็เราจะ
ครับดูด้านบนอยู่ครับ
ใส่
ครับผม
ท่านนายกเราจะใส่อะไรอีกนะที่เขานำมาถวายพี่
อ่าอันนั้นก็คือฉัตรทองนะครับที่
จะใส่พร้อมกันเลยใช่ไหมคะค่ะบุญใหญ่เลยนะคะรอบนี้บุญใหญ่
ใช่ครับ เป็นบุญใหญ่นะครับซึ่งฉัตรทองนั้นได้มีท่านผู้ใจบุญนะครับได้ มาเป็นเจ้าภาพแล้วนะครับก็ยังขาดในส่วนตรงนี้นะครับที่จะ สร้างให้เสร็จแล้วก็จะได้ ฉลองแล้วก็ยกฉัตรทองขึ้น ยอดพระเจดีย์ครับผม
ค่ะยังขาดปัจจัยนะคะเนาะที่สำคัญนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ยัง
คะ
ในการสร้างตรงนี้ให้แล้วเสร็จนะครับ
ไม่ได้ยังไม่ได้ใส่ฉัตรทอง
ขึ้นมาข้างบนนะครับชั้นสอง
ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะคะ ชั้นสองค่ะ
หลวงตานะคะ
เป็นชั้นที่ประดิษฐ์
สงบมาก
ได้อัญเชิญมาประดิษฐานนะครับณพระมหาเจดีย์แห่งนี้นะครับ ชั้นสองเพราะฉะนั้น ผมเองนะครับจึงได้ จัดทำบุญกฐินนะครับเพื่อหางบประมาณนะครับมาก่อสร้างให้แล้วเสร็จนะครับเพื่อที่จะได้ ฉลองแล้วก็จะได้อัญเชิญนะครับ ฉัตรทองนะครับขึ้น บนยอดพระเจดีย์นะครับผม เล่าประวัติ คร่าวๆในการได้ก็ประมาณเกือบยี่สิบปีนะครับก็มีทางกรมอุทยานนะครับได้ อัญเชิญนะครับพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ให้กับ วัดเทพชัยมงคลนะครับ ปีนั้นนะครับถ้าจำไม่ผิดก็จะได้อยู่ประมาณสามวัดในเขตพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ จากสามวัดเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับทำให้ พี่น้อง ในหมู่บ้านนะครับ มีความปิติยินดีนะครับที่ได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวบ้าน ได้เคารพนับถือ ได้มีอยู่ในเขตพื้นที่หมู่บ้าน นะครับ ดังนั้นเองนะครับ ชาวบ้าน เลยได้ตั้งใจ ที่จะร่วมกันสร้าง พระเจดีย์ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นที่ ประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุนะครับ เพื่อที่จะได้ เป็นที่ พึ่งทางใจ เป็นที่ เคารพสักการะ พร้อมทั้ง เป็นที่ ให้กับ ลูกๆหลานๆได้ ทำในสิ่งที่ เป็นประโยชน์ ในสิ่งที่ ดีงามและเป็นสิ่งที่ สร้างความสามัคคีให้กับชุมชน นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ทางชุมชนได้ร่วมกันสร้างพระเจดีย์นี้ขึ้นมา และก็ได้รับ
ค่ะ
การ ร่วมสร้างบุญกับ หลายๆท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพ จนสามารถสร้างพระเจดีย์ได้แล้วประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
ครับผม ที่เหลือก็ จึงได้ ร่วมกันนะครับ สร้างบุญกฐินในปีนี้ เพื่อที่จะ หาทุนหางบประมาณ มาสร้างให้แล้วเสร็จนะครับ เพื่อที่จะได้ ฉลองนะครับ โดยเฉพาะ ปีนี้ เราได้ รับ การร่วมทำบุญกับ ทางวัดของเราก็คือ ได้รับ ท่านที่เป็นเจ้าภาพ นำฉัตรทองนะครับ มาถวายนะครับ เพื่อที่จะ นำมา ประดิษฐานแล้วก็นำไป ตั้งนะครับบนยอดพระเจดีย์นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นในปีนี้นะครับ ผมเองนะครับได้ตั้งใจ ที่จะ สร้าง พระมหาเจดีย์ตรงนี้ให้แล้วเสร็จนะครับ จึงได้เชิญชวน ท่านผู้ใจบุญทุกท่านนะครับ ได้ มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกัน ทำบุญกฐินในปีนี้ สร้างพระเจดีย์ กับ พี่น้อง ในวัดเทพชัยมงคลให้แล้วเสร็จนะครับ เพื่อที่จะ ได้เฉลิมฉลอง นะครับทำบุญยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะวันวันที่เท่าไหร่นะคะ
ในวันนี้ บุญกฐินในวันที่นะครับสามสิบเอ็ดตุลา นะครับ และก็วันที่หนึ่งพฤศจิกา จะ ทอดถวายนะครับ จึงขอบอกบุญมายังทุกท่านนะครับ ที่ มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล และก็ได้เคยร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระมหาเจดีย์ตรงนี้นะครับ ก็ อยากจะให้แล้วเสร็จก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ได้มาร่วม สร้างพระเจดีย์ร่วมกันเพื่อให้แล้วเสร็จนะครับผม
ครับใครอยากเป็นเจ้าภาพร่วมก็สามารถติดต่อเบอร์โทรเอาโชว์นิดนึงครับเบอร์โทรนะครับ
ท่านนายกพูดเบอร์โทรนิดนึงค่ะ
ครับ ท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมทำบุญ อากฐินด้วยกันในปีนี้นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับกับผมนายเงินเอกลาภนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะตุมนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สอง สาม เก้า แปด สาม หนึ่ง นะครับติดต่อได้ตลอดเวลาครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านนะครับที่ ตั้งใจจะมาร่วมทำบุญกฐินด้วยกันในปีนี้นะครับเพื่อที่จะช่วยกันสร้างพระมหาเจดีย์ให้แล้วเสร็จครับผม
นะครับอ่ะสร้างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เห็นแบบยังไม่เสร็จ ก็ถือมีโอกาสได้บุญนะครับที่จะสร้างบุญ สถานที่ ถ้าจำไม่ผิดก็เคยมาทำบุญที่นี่นะครับตอนนั้นพีระลมเล่นที่เคยทำมาแล้วอยากทำเพิ่มเพื่อให้เสร็จ เพื่อได้ฉลองเอาบุญก็เชิญร่วมได้นะครับทุกคน ครับอาสาธุสาธุ
สา
ให้กดสาธุเอาเลยครับ
สาธุสาธุ แล้วก็ทาง อำเภอพนมดงรักอีกจุดหนึ่ง
แล้วก็ที่นี่ในจังหวัดสุรินทร์คือสามที่ใช่ไหมคะ
สามที่ที่ได้พร้อมกัน
อ๋อประมาณปีเท่าไหร่คะตอนที่ได้มาจำได้ไหมจำไม่ได้
อันนี้ผมจำไม่ได้สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วนะคะ
ครับ
ทุกคนนะครับสาธุพร้อมกันนะครับ
สามสามที่เท่านั้นนะคะในจังหวัดสุรินทร์
สาธุนะครับ
สาธุร่วมกันนะคะมาสร้างบุญสร้างกุศลกันให้แล้วเสร็จนะคะ
ใครจะเป็นเจ้าภาพอะไรก็ตอนนี้ยังขาดเหลืออะไรบ้างที่ยังหน้าต่างก็ครบ
ชั้นล่างขาดทุกอย่าง
โอ้ข้างล่างยังขาดทุกอย่าง
ครับชั้นล่าง ทั้งประตูหน้าต่างและก็การตกแต่งข้างบนก็ยังขาดทั้งหมด
ครับแต่ว่ามันก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
ครับ
จากไม่มีอะไรเลย
ชั้นนี้ด้วย
อ๋อ
นะครับในส่วนหนึ่ง เนี่ยสวยครับ สวยมากเลย มีโอกาสไปเห็นจริงๆยากมาก
นะคะประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
จะเป็นตัวบนด้านข้างล่าง
แล้วนะคะก็
ข้างบน
วันนี้แอดมินนะคะก็ได้มีโอกาสนะคะเพราะว่าทางวัด
ที่ การแบบผมสี
จะมี กฐินนะคะบุญใหญ่เพื่อ สร้างพระเจดีย์ให้แล้วเสร็จนะคะแล้วก็จะ ติดฉัตรทองด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีทุนค่ะ
เข้า เข้าในวัดเลย
ก็เลยใส่ฉัตรทอง
อัญเชิญฉัตรทองทาง
อ๋อก็เลยทำให้น้ำรั่ว
มันจะมีมันจะมีรูลงมา
อ๋อ
ครับ
โอ้ที่ยังไม่ใส่ฉัตรทองก็มีน้ำแบบไหลออกมาใช่
ก็เลยทำให้ช่วงนี้ฝนตกก็คือ
แล้วฉัตรทองจะใส่ช่วงไหนครับท่าน
ลงหมดเลย บนสุด
ฉัตรทองข้างบนสุดนะครับ
จะใส่ช่วงไหนใส่ช่วงกฐินเหรอ
อ่ากฐินเสร็จ
กฐินเสร็จจะใส่ฉัตรทอง
แล้วก็ อ่าบูรณะอะไรเสร็จแล้วก็จะทำบุญ
ค่ะ
อ่าเหมือนกับยกช่อฟ้าแต่นี้เราทำบุญยกฉัตรทอง
ยกฉัตรทอง
ครับ
อ๋อหลังกฐิน
อ๋อหลังกฐินใช่ไหมคะไม่ได้ทำพร้อมกัน
ใช่ครับ ไม่ครับก็คือ
อ๋อค่ะ
อ่าเราทำบุญตรงนี้จะบูรณาการให้เสร็จทั้งหมดแล้วก็สุดท้ายก็คือทำบุญ
ให้เสร็จก่อน
อ่า อัญเชิญ ฉัตร
ยกยอดค่ะ
ใช่
อ๋อค่ะ
ฉัตรทอง
ยกฉัตรทอง
ค่ะ
แล้วก็จะมีพิธีเสร็จจากนั้นก็มีพิธี
เหมือนกับอ่ายกช่อฟ้าเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ต่อไปก็จะมีพิธี บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอีกรอบหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ฉะนั้นจะเป็นพิธีใหญ่เลยพร้อมยกฉัตรทอง
อ๋อค่ะ
ครับ
โอเคครับ
หัวจะอยู่ตรงนี้
ครับ
ครับ นี่คือได้ตั้งใจไว้
ถ้าใครมีโชคลาภก็มาเป็นเจ้าภาพสร้างพญานาคให้เนาะ
ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวรอ
ถ้าเป็นไปได้ถ้าผมมีทุนก่อนก็จะทำเป็น เริ่มก่อน
ครับ
พี่น้องที่มาร่วมทำบุญก็จะช่วยกัน
วันขอเบิ่งฤกษ์ก่อน
ทำจนจนเสร็จนี่ครับ ใช่ครับ
คือเป้าหมายอยากจะทำพญานาครอบ
ใช่ครับ
พระเจดีย์นะคะ
ใช่ครับ
ท่านใดจะร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพญานาคก็สามารถติดต่อท่านนายกได้เลยนะคะ
ครับตอนนี้ รอบุญกฐินว่าจะได้เท่าไหร่เนาะ
บุญกฐิน